ไม่ต้องคัดผมจัดมาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลและนักลงทุนทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้เจอเจอกับนัทอีกแล้วครับ ก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี จากสปปลาวครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี จากประเทศเพื่อนบ้าน และสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี จากประเทศไทยทุกคนทุกท่านเลยครับ เมื่อวานนี้ใครที่ตามผลงานหน้าช่องของนัทไปเนี่ยเรียกได้ว่าจุกๆ ฟินๆครับ ก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี หน้าช่องด้วยครับ เมื่อวานนี้ญี่ปุ่น โปรตุเกสรวมไปถึงทางด้านของสเปนครับไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ หน้าช่องขนาดนี้ในบ้านไม่ต้องพูดถึงครับในบ้าน นี่เลยครับ โอ้โห เต็มคาราเบลครับ ตัวการันตีในชุด วี ไอ พี เนี่ยเข้าวินกันไปถึง สาม ตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว สิบ เค หรือว่าตัว สิบห้า เค ครับ แล้วก็ชุดอัลบั้ม สอง เข้าวิน หนึ่ง ชุด ชุดอัลบั้ม สาม เข้าวินกันไปอีก หนึ่ง ชุดครับ ก็ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในบ้านด้วยครับ แล้วก็ฝากถึงพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องครับ อยากเข้ามาฟินแบบนี้ อยากเข้ามาสดชื่นแบบนี้ครับ ทางเข้าบ้านแอปเขียว จะมีให้ทั้งใต้รูปโปรไฟล์ครับ แล้วก็จะมีในคอมเมนต์ด้วย ยังไงเปิดใจเพิ่มเพื่อนแอปเขียวเข้ามาได้เลยครับ และสำหรับวันนี้เรายังอยู่กันที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับ และแน่นอนครับออเดิร์ฟร้อนๆครับ สาม คู่ที่เอามาเสิร์ฟหน้าช่อง จะเป็นคู่ไหนทีมไหนกันบ้าง ดูคลิปนี้ให้จบ แยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอครับ การันตีมีกำไรอย่างแน่นอนครับ ไปชมกันได้เลยครับ เกมคู่แรกครับ เป็นอัศวินสีส้มครับ จะเปิดบ้านพบกับผู้มาเยือนอย่างฮังการีครับสำหรับคู่นี้ ผลงานรายการนี้ค่อนข้างสูสีครับ และนัดแนะนำครับ ให้เลือกมองผู้มาเยือนอย่างฮังการีได้เลยครับ ก็คะแนน ห้า คะแนนด้วยกันครับ จากการลงแข่งขันทั้งหมด สี่ เกมครับ ทั้ง สอง ทีมเนี่ยชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และก็แพ้ไป หนึ่ง เกมครับ เกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์ครับ บุกไปพ่ายให้กับเยอรมนี หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางด้านฮังการีเองเนี่ยบุกไปเอาชนะบอสเนีย ศูนย์ ประตูต่อสาม ก็อย่างที่บอกครับ ผลงานรายการนี้ค่อนข้างสูสี แต่หากพูดถึงศักยภาพของทีมครับ ระบบทีมตัวผู้เล่นต่างๆเนี่ยเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ที่ดูดีกว่า ประกอบกับเกมนี้เป็นเกมในบ้านครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเนเธอร์แลนด์ในบ้านวันนี้ดูดีกว่าจริงๆ แต่ว่าพอเจาะลึกไปดูโมเมนตัมกระแสภายในรวมไปถึงกำแพงที่เปิดมาวันนี้เนี่ยนัดมองว่าสำหรับคู่นี้กำแพงของเนเธอร์แลนด์วันนี้ค่อนข้างที่จะสูงจนเกินไปครับ วันนี้เนี่ยมองถึงมุมเสมอได้เลยครับสำหรับฮังการีเอง เพราะว่าช่วงหลังก็แพ้ยากครับ แต่ว่าวันนี้หากฮังการีจะบุกไปพลาดท่าให้กับเนเธอร์แลนด์ นัดมองว่าจะเป็นการแพ้แบบเบียดเบียดเท่านั้น ไม่เกินกำแพงที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้มองผู้มาเยือนอย่างฮังการีได้เลยครับ คู่ที่สองครับเป็นตุรกีครับจะเปิดบ้านพบกับผู้มาเยือนอย่างเวลครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับมองเจ้าบ้านอย่างตุรกีได้เลยครับ ผลงานรายการนี้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับยังไม่แพ้ให้กับใครเลยเวลเนี่ยนะครับมี แปด คะแนน ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างตุรกีมี สิบ คะแนนครับแล้วก็แน่นอนครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มที่สูสีแบบนี้ตุรกีเนี่ยวันนี้โมเมนตัมข้างในครับดูดีกว่าเล็กน้อยครับก็อาจจะเป็นเพราะความได้เปรียบที่เล่นในบ้าน และก็สำหรับคู่นี้ที่แนะนำให้เลือกมองเจ้าบ้านอย่างตุรกีเนี่ยพอเจาะลึกไปดูรายละเอียด เกมในบ้านของตุรกีครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆครับเกมล่าสุดตุรกีบุกไปชนะไอร์แลนด์ สี่สอง ส่วนเวลส์ครับเปิดบ้านชนะมอนเตโก หนึ่งศูนย์ ครับวันนี้เนี่ยเปรียบเทียบกันแล้วความได้เปรียบในบ้านตุรกีน่าจะอาศัยความได้เปรียบตรงนี้ครับที่จะเปิดบ้านเบียดชนะเวลไปได้ครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้เชียร์เจ้าบ้านอย่างตุรกีได้เลยครับ คู่ที่สามครับเป็นทางด้านสวีเดนครับเปิดบ้านพบกับผู้มาเยือนอย่างสโลวาเกียครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับยืนเจ้าบ้านอย่างสวีเดนได้เลยครับผลงานในรายการนี้ดีด้วยกันทั้งคู่สูสีสุดๆครับสี่เกมชนะสามเสมอหนึ่งด้วยกันทั้งคู่ครับมีสิบคะแนนเท่ากันแทบจะการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยกันทั้งคู่เลยครับวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสวีเดนเองครับดีกว่าเล็กน้อยครับจากกระแสภายในและโมเมนตัมที่เปิดมาอาจจะเป็นเพราะความได้เปรียบที่ได้ในบ้านเกมล่าสุดครับสวีเดนเนี่ยบุกไปชนะทางด้านของเอสโตเนียครับศูนย์ประตูต่อสามส่วนสโลวาเกียครับก็บุกไปชนะอาเซอร์ไบจานมาหนึ่งประตูต่อสามครับก็ถือว่าฟอร์มดูดีด้วยกันทั้งคู่แนวรุกจัดจ้านครับแต่วันนี้เนี่ยเข้าไปดูรายละเอียดภายในจริงๆนะจะมองว่าในเรื่องของความได้เปรียบเล่นในบ้านประกอบกับศักยภาพของทีมครับจะเป็นทางด้านของสวีเดนที่ดูดีกว่าและวันนี้กระแสภายในแบบนี้เชื่อเสียเหลือเกินครับว่าสวีเดนในบ้านเนี่ยจะเปิดบ้านเบียดชนะทางด้านของสโลวาเกียไปได้ครับสำหรับคู่นี้ครับยืนเจ้าบ้านอย่างสวีเดนได้เลยครับและนี่คือสามคู่ออเดิร์ฟร้อนๆครับที่เอามาเสิร์ฟหน้าช่องใครที่อยากจัดหนักจัดเต็มตามเข้ามาเจอกับนัทในบ้านได้เลยครับอย่าลืมครับช่องทางการเข้าบ้านเขียวของนัทอยู่ใต้รูปโปรไฟล์อยู่ในคอมเมนต์ครับคำว่าเปิดใจตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกท่านครับเฮงๆปังๆครับโชคดีเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขและจะเจอกับนัทได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ